มาเฉยเอาดิ พี่จูนไปเติมมา 5,000 เพชร 5,000 เพชรเราจะเปิดได้แชงไหมเป็นของตัวเองอ่ะ
น่าจะมาแล้วมั้งอันเนี้ย
มาฮะ พ่อ
มา
พ่อ
มา
พ่อ
มา
ใครที่เล่นเกมนี้แล้วต้องการหาความรู้ข้อมูลต่างๆหรือว่าจะหารหัสเกมแนะนำกลุ่มเกม One Piece Bounty Rush กลุ่มหลักของประเทศไทยกลุ่มนี้เลยครับผม หรือว่าใครที่ต้องการรหัสดองเพชรหรือซื้อขายแลกเปลี่ยนแล้วกลัวโดนโกงโดนเกรียนแนะนำให้ติดต่อกลางกับทางแอดมินเอกได้เลยนะครับปลอดภัยแน่นอนจ้า ลิงก์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนี้นะจ้าจ๋า สวัสดีครับสวัสดีและสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy June นะครับ หลังจากคลิปที่แล้วครับที่เราเริ่มต้นเล่นเกมพี่จูนเริ่มต้นเล่นเกมซึ่งไม่เคยเล่นมาก่อนเกมพวกนี้นะครับก็คือ One Piece Bounty Rush คริสตัลแทงทะลวง ผมแดงโรมรัน ยืมแชงคูส
แชงคู
ของพี่เนกิเข้ามาเล่นนะครับมีคนแบบรู้แล้วนู่นนี่นั่นโถไม่ตรงปกไม่ตรงอะไรดูจบคลิปไหมถ้าดูจบคลิปจะรู้ว่าพี่บอกในตอนท้ายแล้วว่าพี่ยืมเข้ามาเล่นเฉลยตรงนั้นเลยไม่ได้บอกว่าฉันเปิดได้เองไม่ใช่อย่างนั้นมันก็นิดๆหน่อยๆเป็นกิมมิคนะเกมเนี่ยเป็นเกมที่ได้รับความนิยมสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จูนก็เลยวันนี้ก็ลองดูใหม่อีกครั้งจะลองสู้อีกสักตั้งว่าเราจะเปิดได้แชงไหมเป็นของตัวเองโดย พี่จูนไปเติมมา 5,000 เพชร 5,000 เพชร 5,000 เพชร
โอ้โห5,000 เพชร
เป็นอะไรเป็นอะไร เป็นอะไรคือ เอางี้เลยเนี่ยลงทุนเลย 5,000 เพชรดูซิมันจะได้ไม่ได้ถ้าได้ก็ดี
คือ 5,000 เพชรเนี่ยมีโอกาสได้แชงคูดแบบ6ดาวเลเวล 100เลยนะพี่
แล้วมี
ก็คือที่
ไคโดได้ไหม
มีถ้าเหลือเดี๋ยวเปิดไคโดต่อ นะครับแต่ว่ามีคนเขาบอกว่าถ้าแชงคูดเนี่ยจะเปิดได้เลเวล6ดาวเนี่ยก็คือต้องเปิดแชงคูดได้7ตัว
แชงคูด7ตัวแล้วมารวมกัน
ใช่มันจะอัปเกรดไปเรื่อยๆ
โอ้โหวิบากกรรมทำไมมันจะมากมายขนาดนั้นอ่ะ
อ่ะก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันเนอะ
ได้
ครับผมอ่ะ
หมัดยางยืด
เพชรอย่างเยอะอย่างอิจฉา
5,000 4,998มันหายไปไหนสองอ่ะ
มันเติมเข้าไม่ได้แล้วมันเต็มไงจริงๆมันก็มีเพชรอยู่อีก อ่ะกดกาชาเลยพี่
กดกาชาบับ
มาลุ้นกันครับเรามาลุ้นกันแบบรัวๆเลยนะ
หมุน5 ครั้ง
อ่ะฟรีก่อนหมุนฟรีก่อน
เอาฟรีก่อนฟรีก่อน
อันนี้พี่กดเลย
ข้ามเลยข้ามเลย ปั๊บ มีใครบ้างโอ้โหไอ้โคบี้มันเป็นอะไรกับพี่วะ
อันนี้แบบฟรีมันก็เลยยังไม่ค่อยมี4ดาวเท่าไหร่นี่50ครั้งหมุนได้ 10 เอ้ย11ครั้ง50เพชร
ผมอยาก ได้ผมเกิน50ได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้มันได้ทีละ50
ไปผมรวย ผมก็ไปดิ
ไปครับ50 แรก
ไปครับ 50แรกครับ
เขาน้องเขาก็บอกว่ามีสังเกตจากธงเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้ามีธงสีทองเงี้ย ไปเลยพี่
แต่เรายังไม่เห็นธงสีทองเลยนะ
ใช่
เรายังเห็นธงสีดำอยู่อย่างต่อเนื่องนะ และแถมไม่มีเกียร์4เกียร์อะไรด้วยนะ ดูครับดูนะฮะ โอ้โห
ไม่มาเลย
ไม่มาเลยจริงๆ
ชุดแรก
โอ้ชุดแรก โอ้ไอ้บุ๊ก ไม่มีอะไรเลยอ่ะดูดิ เข้าใจบางคนเลยนะที่แบบโอ้โหต้องเติมเงินแล้วเติมเงินอีกอ่ะ แล้วก็ยังไม่ได้นะ
พี่ยงล่าสุด
ได้ไคโดอ่ะ
พี่ยง
อายงได้อายงไม่ได้เหรอ
ยังไม่ได้ เขาบอกเปิดไคโดเขาได้แต่คิงกับควีนเป็นลูกน้องไง
อ๋อเหรอ
เอ้ย
ไอ้หมาไว้
อุ้ย4 ดาวแต่เป็น defense เป็นป้องกันตัวอะไรวะ
ตัวอะไรวะ
อ๋อบาทหลวงอะไรเนี่ยอูรู
อ๋ออูลูช
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยต่อสู้ด้วย
มาเว้ยมาเว้ย
หรือว่า
เฮ้ย
โอ้ยรอ
รอ
ทาฟาก้ารอมา
ธงทองก็เฉยๆอ่ะไม่มีอะไร
ไม่มันจะมาในโลนี้ไงพี่
โอ้ย
เฮ้ย 4 ดาวเอ้า
เอาต้นแหละแม็กเจนแลน
ทำไมแม็กเจแลนแต่ว่าเมื่อกี้มัน ไม่ใช่เกียร์4แต่ออกเกียร์
ไม่ใช่ มาเฉย
<laughs>
ไม่ต้องมาพูดมา
เฮ้ย มาแล้วต่อสู้ด้วย เฮ้ยพี่จูน
เฮ้ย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 
เฮ้ยโอ้ไม่ใช่ว่ะ เกียร์4คาเวนดิช
ไม่เห็นจะเก่งที่อะไรเลย
อะไรพี่
โอ้
เฮ้ย
มา
โอ้ป้องกัน ได้เบนเบคแมนหรือเปล่า ไม่ใช
ไม่ใช่่
เป็นอะไรเนี่ยฮินะ
ฮินะ
อุ้ยธงทอง
ธงทอง มาอีกแล้วครับอาจารย์
เฮ้ยมาแล้วต่อสู้ด้วย
อ้าว
โอ้ยชอปเปอร์
โอ้ยไอชอปเปอร์โอ้ยไอชอปเปอร์
โอ้ยชอปเปอร์
โตชิเต
กัดโอ้ย้
โอ
ตัวนี้
ยพาเลยนะ
กัดอุ้ยมาแล้วต่อสู้ด้วย
มา ไม่ใช
อุ้ยไม่ใช่เดลฟามิงโก้
่ โอ้ยตัว
อุ้ยตัวนี้ก็หายาก
โดฟามิงโก้มา
ใช่
เอามาอีก
มาแล้วอีกมาอีกตัว
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อ
เงาแม่งไม่ใช่โอ
อาลอ้ง
มา
มาอุ้ยจะเป็นป้องกัน
ป้องกันว่ะ
เบนเบคแมนหรือเปล่าไม่ใช
ใคร่วะ
อ๋อ
อ๋อ
ชื่อตัวอะไรวะเนี่ย
มาแล้วจ้าเซนโตมารุนะจ๊ะ
เซนโตมาโล
นี่กูจะได้เกือบครบทีมแล้วนะแต่กูไม่ได้ไอ้แชงเนี่ย หมัดยางยืด
อุ้ย ล่างไอ้นี่
มา
ไอ้นี่
มา
ไอ้นี่
มาทั้งมา
俺がやろう。
เด็กแมน
十分だ。
เฮ้ยมาแล้ว
くれたら20万ベリーよ。
โคลซอน
行こう。
生意気なモンスターだ。手も足も出せねえぞ。
มา
さて始めようぜ。
ลงดีวะ
手も足も出せねえぞ。
さあ始めようか、小僧ども。
の
バリア人間。
โอ้ย
手も足も出せねえぞ。
ไม่ใช่
刀ねえと侍じゃねえからな。
ลูฟี่เว้ย วานโนะวานโนะ ลูฟี่คาโร่
手も足も出せねえぞ。
โมเก้
私にあなたたちの
ならどこに行きたい？海のクズども。
お久しぶり。手も足も出せねえぞ。
あの戦争以来だな。生きて戻る。てめえらと。てりゃ救える命もあるかもしれん。この巨大な力の前に何ができる。
ครับทุกคน
นี่หมุนมาจะโอ้โหถึงโลที่แบบเขาการันตีแล้วนะ
ใช่
ยังไม่ได้เลยนะ
จะถึง 3,000 เพชรแล้วอะแต่ก็คือก็ได้ตัวอื่นมาเยอะเบนเบคแมนนี่5 ดาวแล้ว
ใช่เราได้แล้วได้เล่าไอโดฟามิงโกอีกแล้ว
น่าจะมาแล้วมั้งอันเนี้ย
มาฮะพ่อ
มา
พ่อ
มา
พ่อ
มา
โอ้ยมาจนได้คนอันนี้มาจริงมาจริงเอาดิคุณเอาดิเอาดินี่
โอ้ย
ได้ที่เรามาจบกันที่โอ้โห 3,000 พอดีไม่ได้เกือบ
นะ
เกือบ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันกำลังอุ้ยยังไม่ถึง
ยัง
รอบที่19อยู่อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
อะไร
เพิ่มเกรด
เพิ่มเกรดกันหมัดยางยืด
อ่ะไหนๆก็ให้ครบแล้วพี่จะได้การันตีอีกตัวหนึ่งไป
อ่ะลองดูอีกทีใช่ไหม
ครับ
ไป
แชง5ดาวเลเวล80แล้ว
手も足も出せねえぞ。
ไคโดมาเฉยเอาดิ
<laughs>
เอาดิ
เออขิงพี่ยงหน่อยขิงพี่ยง
ยง คุณมันยังอ่อนหัด คุณต้องอย่างผมนี่ อันนี้คุณได้ขิงเต็มที่แล้วนะ
<laughs>
อันนี้เรื่องจริงแล้วอันนี้ไม่ใช่แต่ไม่ตรงปกไม่อะไรแล้วนี่ตรงปก
ตรงปกเลยได้ไคโดด้วย
ได้ไคโดด้วยเอาดิเอาดิมาดิคุณ
สี่จักรพรรดิ2ตัวแล้วอ่ะ เด็กแมนเลเวลเต็มแล้ว
ตัวเขาก็มา
โอ้แจ็คมา ดาวเลย
สุดท้าย
โอ้โห
เราก็ได้แชง แล้วก็แชงเป็น แล้วก็เราก็จะมี
เบคแมน
เรามีเบคแมนเลเวลที่100
เลเวล 100 ได้ตัวดีๆเยอะเลย
แล้วก็มีตัวที่ไม่คาดฝันก็คืออีตานี่เข้ามาเนี่ย อีตานี่เข้ามาเฉย
นี่กี่ดาวแล้วพี่5ดาวด้วยป่ะเนี่ย
5 ดาว
5 ดาวด้วยไคโด
ไคโด5ดาวนะก็มีมาด้วย แต่เบคแมนนี่เขาเต็มแล้ว
อย่างเฮง
มีอภิหนวดขาวเข้ามา ก็คุ้มอยู่
ได้ตู้ใหม่ได้ก็ได้แจ็คอีก
ใช่
โอ้โหถือว่าคุ้ม
คือทั้งหมด 5,000 เพชรเนี่ยวันนี้เราใช้หมดเลยนะ
หมดเลยหมดเลย
เราใช้หมดเลยนะแต่ว่าคือตัวที่เราอยากได้เนี่ยมันมาก่อน 3,000 มันมาก่อน
ใช่
3,000 แล้วมาทีมาคู่เลย
ใช่
มาคู่เลย
มันก็เลยอัปเดต
มันก็เลยอัปเกรดตัวมันเองขึ้นไปได้นะครับ
ใช่
อ่ะก็ไปลองเล่นกันดู
ครับ
นะครับก็ติดตามกันไปว่าไอ้เกมเนี่ยเขาจะไปถึงไหน วันนี้พี่จูนก็น่าจะเอาแค่เปิดกาชานี่ก็เมื่อยมือแล้วพี่เนมาช่วยเปิดด้วยบอกเลยว่าน้องๆทั้งหลายนะครับอย่าหัวร้อน
ครับ
กับการเปิดกาชานะไม่งั้นคุณจะรู้นะ ผมพูดไปแล้ว หัวร้อนจริงโอเคเข้าใจเลยเข้าใจคนที่เล่นเกมนี้ไปเลยนะครับก็ยังไงก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ในอ้อมใจนะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็ว่ากันไปแล้วก็ไปกดให้กับพี่เนของเราด้วยนะครับช่องพันธมิตรของเรานะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะลาไปแล้วแค่แต่เพียงเท่านี้นะฮะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ต้องกราบ สวัสดีครับ จบดับพอดีเลยเนี่ยจอดับเลยจอดับเลย
จอดับแปลว่า
จอดับ จับอะไรก็ได้
<laughs>
จอดับจับอะไรก็ได้ พอได้แล้วเนี่ยได้แล้วสบายแล้ว ได้แล้วก็สบายแล้วมันไม่เหลืออะไรแล้ว
โอ้โหขิงใหญ่เลยขิงใหญ่เลย
ไม่เหลืออะไรคาใจ